สวัสดีสวีดัตนะครับ นี่คือไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่คือไม่มีขีดตรงนี้ครับไม่มีขีดใต้ปากนี่หรือว่ารอยเนื้อเกินใต้ปากเป็นขีดๆเนี่ยครับ นี่คือ พิมพ์ใหญ่แล้วหางตู้ก็ดิ่งลงมาตรงกลางด้วยนะครับเนี่ยนะหางตู้ดิ่งมาตรงกลางนะครับ นี่เลยผิวพรรณของ พระหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ใหญ่จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ผิวพรรณเป็นเช่นนี้นะครับจำไว้นะครับ ดูภาพแล้วดีกว่าฟังคำอธิบายเวลาท่านไปหาต้องหาหนึ่งผิวพรรณลักษณะแบบนี้สีสันนั้นมันมีความแตกต่าง นะดูลักษณะผิวพรรณลักษณะผิวพรรณเป็นอย่างนี้นะครับ นะผิวพรรณเป็นเช่นนี้นะครับ ผิวพรรณเป็นอย่างนี้เลย นะด้านข้างครับด้านข้างด้านข้าง นี่ด้านหลังนะครับเป็นเช่นนี้มีรอยขูดขีดลักษณะแบบนี้นะครับ จำไว้นะครับ FC เนี่ยส่วนด้านบนนี่มีผงพร้อมนะครับยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบ นี่คือ พระของหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี้ไก่หางพวงเป็นพิมพ์ยอดฮิต ราคาแพงนะครับ เป็นล้านขึ้นนะครับ หรือว่า7หลักนะครับนี่เลยดูไว้นะครับเผื่อไปพบไปเจอตามตลาดเราก็จะได้ เช่าได้ถูกต้องนะครับนี่เลยอันนี้เป็นองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะนั้น FC เมื่อชมแล้ว จำไว้แล้วเผื่อจะไปพบเจอ ตามตลาดหรือว่าแผงพระนะครับ สำหรับคลิปนี้ ให้ FC ของเราโชคดีนะครับสวัสดีครับ